สวัสดีค่ะ สวัสดีผอทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะโค้ชส้มค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักนะคะ ในกิจกรรม PLC Live ครั้งที่ 4 นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนของตัวกิจกรรมค่ะ เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องหนาวๆไปแล้วนะคะโค้ชส้มอยากจะถามค่ะว่าถ้าให้คะแนนความพร้อมนะคะ ของท่านผอในห้องนี้เต็ม 5 ท่านผอให้ตัวเองเท่าไหร่เพราะอะไรคะสามารถเปิดไมค์นะคะ พูดคุยกับส้มได้แล้วก็หรือพิมพ์มาในช่องแชทได้นะคะ ถ้าให้ตัวเองเต็ม 5 นะ ในความพร้อมของการร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ1 ถึง 5เนี่ยให้ตัวเองกี่คะแนนนะคะ คลิกพิมพ์มาในช่องแชทได้เลยค่ะเต็ม 5 เลยค่ะผอดาวดึงส์สุดยอดมาเลยค่ะ 4 ค่ะผอธงชัยนะคะ 5 5นี่หัวเราะก็ไม่ใช่ ออกแนวอารมณ์ดีนะคะ 5 5 5 5พร้อมมากนะคะ มีเพิ่มเติมอีกไหมคะ มาได้เรื่อยๆนะคะ 4.5 อีกจุดห้าไปไหนเนาะสงสัยเพราะหนาวนะคะ พิมพ์มาได้เรื่อยๆนะคะ พิมพ์มาได้เรื่อยๆ สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะผอเจอให้ตัวเอง1นะคะทุกคนกด react หัวใจเป็นกำลังใจให้ผอเจริญที่พลังงานน้อยหน่อยค่ะกด react หัวใจให้ผอหน่อยค่ะนี่นะคะกำลังใจจากเพื่อนร่วมห้องนะคะ มาได้อีกมาได้อีกนะคะเพื่อคะแนนให้ตัวเอง1เนี่ยจะค่อยๆขึ้นมาเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5นะคะ จะได้มีพลังไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ เราเช็คพลังงานเรียบร้อยละส้มอยากจะให้ทุกท่านลองเช็คไมโครโฟนของทุกท่าน ให้เอาเมาส์ไปแตะตรงที่ไมโครโฟนค่ะ ตอนนี้เรายังจะไม่พูดอะไรนะคะ ให้ทุกท่านไปแตะตรงไมโครโฟนค่ะ แล้วก็คลิกเปิดนิดนึงค่ะ ตอนนี้โค้ชจะดูว่าทุกท่านเปิดไมค์ได้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าน้องเขา mute ไว้หรือเปล่านะคะ กดเปิดไมค์ปุ่มเปิดไมค์แต่ยังไม่ต้องพูดนะคะ จะเช็คดูว่าณตอนนี้ทุกคนเปิดไมค์หรือยังคะลองคลิกดูลองคลิกดูน่ารักมากเลยค่ะ มีแถบบนเปิดแล้วเปิดแล้วนะคะ เปิดไมค์หน่อยนึงนะคะ ถ้าส้มนับ1 2 3พูดคำว่าพร้อมพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่พูดนะ ตอนนี้ยังไม่พูดนะรอเพื่อนเปิดไมค์นะคะรอเพื่อนเปิดไมค์นะคะ เรามาเช็คเสียงไมค์ดีกว่า ไม่รู้เป็นอะไรทุกสัปดาห์เราไม่ค่อยได้ยินเสียงท่านผอนะคะ พร้อมไหมคะ
นะ
ถ้าส้มนับ1 ถึง 3พร้อมพร้อมกันดังๆนะคะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวนี้แหละไปไหนมีอะไร อ๋อ
ตอนนี้นอกเหนือจากคำว่าพร้อมมีอย่างอื่นด้วยนะคะนับนะคะ1
ทำอะไร
2 3พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม ค่ะ
ครับ
พร้อม
ครับ
โอเค
สุด
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมสุดๆเลยค่ะ แต่น้ำเสียงอาจจะดีเลย์หน่อยนึงนะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านให้กำลังใจตัวเองนะคะด้วยการกด react หัวใจอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คิดว่าพร้อมแล้วไมค์ก็ดีทุกท่านนะคะ หวังว่า
นะ
เราจะแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกสนานนะคะ ในห้องย่อยวันนี้ค่ะ หัวข้อ PLC Live ครั้งที่ 4 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกลยุทธ์ที่เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ พูดถึงในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะกับผู้เรียนด้วยนะคะ Student Center นะ Strategy นะคะก็คือว่าผอ.ก็จะได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนกันในห้องย่อยในส่วนของการออกแบบกิจกรรมนะคะให้กับนักเรียนหรือถ้าวันหนึ่งเราต้องทำงานร่วมกับคุณครูหรือแนะนำคุณครูในการออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับเด็กนักเรียนนะคะเราจะมีมุมมองความคิดเห็นยังไงโดยกิจกรรมที่ห้องย่อยวันนี้ก็มีความเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะก่อนที่ส้มจะเล่าถึงเรื่องกิจกรรมไหนชูกระดาษกับปากกาให้ส้มดูหน่อยใครมีความพร้อมแล้วข้างๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงละ ใครพร้อมบ้างวันนี้ต้องใช้นะคะ วันนี้นอกเหนือจะต้องเปิดไมค์แล้วนะคะต้องตอบแล้วต้องจดอีกต่างหากนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีช้อยให้เราจดนะคะ สุดยอดอ่ะโค้ชกด react หัวใจสุดยอดเยี่ยมๆให้ผอ.หน่อยค่ะก็คือเราพร้อมทั้งในส่วนของเสียงเราพร้อมจะแลกเปลี่ยนละเราพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ในการจดเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วนะคะกิจกรรมในห้องย่อยวันนี้ค่ะส้มจะมี persona เด็กให้6คน แต่ว่า6คนนี้จะให้ผอ.ในห้องย่อยเลือกเพียงคนเดียวที่ชอบนะคะคนที่ชอบที่ใช่นะคะแล้วก็จะมีทรัพยากรให้ผอ.เลือกโดยตัวเลือกเนี่ยอาจจะมี6 choice นะคะเพราะ6 choice เนี่ยเราอาจจะจำทั้งหมดไม่ได้เราอาจจะต้องจด choice ไว้นะคะก็จะมีผอ.สุดสวยวันนี้เป็นผอ.สุดสวยล้วนนะคะในการเป็นฟาในห้องย่อยเนี่ยก็จะชวนทำกิจกรรมกันค่ะเราจะใช้เวลาในห้องย่อย30นาทีนะคะในการแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากจะรบกวนให้ ในห้องย่อยเลือกคนที่หน้าตาดีที่สุดนะคะรวยที่สุดนะคะหรือแม้กระทั่งกล้าที่สุดในการที่จะมาแลกเปลี่ยนในห้องใหญ่คิดว่าน่าจะแย่งกันมาแลกเปลี่ยนเพราะว่าสวยทุกคนหล่อทุกคนนะคะดูจากจอแล้วนะคะโอเคค่ะคิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมไปทำกิจกรรมสนุกๆในห้องย่อยนะคะมีเวลา30นาที นะคะตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้กับ น้องหลังบ้านนะคะในการแบ่งห้องนะคะเหมือนเดิมค่ะแบ่งเป็น3ห้องนะคะเราก็จะไปตามดวงเลยว่าเราจะได้เลข1เลข2หรือ3นะคะหวังว่าจะสนุกสนานในห้องย่อยค่ะเชิญน้องหลังบ้านได้เลยค่ะ เอาละค่ะ น่าจะดูเด็ดเผ็ดมันเลยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมห้องย่อยนะคะ บางห้องก็บอกว่าแป๊บนึง ขอคุยอีกแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาเจอกันในห้องใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ให้เวลานะคะ หายใจหายคอนะคะ เซ็ตผมสักนิดนึง เผื่อตอนท้ายเราจะมีการถ่ายภาพถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ก็ระหว่างรอเพื่อนผอ.กลับมาในห้องใหญ่กันนะคะ โอเคค่ะ
เมามันมากค่ะห้องหนึ่งไม่อยากออกจากห้องเลยนะคะ
มีห้องหนึ่งเขาบอกว่าแป๊บแป๊บนะคะกำลัง
มันมาก
เผ็ดร้อนในการออกแบบตัวกิจกรรมนะคะโอเคค่ะเรามาถึงนะคะเวลาที่เรารอคอยนะคะเราก็จะได้เจอตัวแทนนะคะที่ทั้งหน้าตาดีทั้งรวยนะคะและทั้งเก่งนะคะที่เป็นตัวแทนของแต่ละห้องนะคะพูดขนาดนี้นะคะผอ.จะกล้าเปิดไมค์หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะโอเคค่ะเรามาพบกับตัวแทนห้องที่หนึ่งหน่อยค่ะขอ react ปรบมือหรือหัวใจให้กับตัวแทนห้องหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.ส่งเสียงได้นะคะตัวแทนจากกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวเตือนคะ จ้าค่ะสวัสดีค่ะท่านผอค่ะ พร้อมไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ โค้ชส้มไม่เห็นหน้าอ่าเห็นละสวยจริงๆด้วยค่ะทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งนะคะอวยไปเลยนะคะก็โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะสำหรับห้องกลางของเราส้มอยากจะถาม มุมมองของท่านผอค่ะว่าถ้าโรงเรียนของท่านเนี่ย มีวิธีการหรือกิจกรรมที่ทำให้เห็นว่านักเรียนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงนะคะก็คือโรงเรียนของท่านผอน่ะมีตัวกิจกรรมนะคะที่ทำให้เห็นว่า นักเรียนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงนะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีกิจกรรมไหนที่อยากจะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นสำหรับตัวของวัตถุประสงค์เรื่องของนักเรียนเป็นศูนย์กลางค่ะขอเชิญท่านผอได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตตอบคำถามนะคะ ชื่อกัญชลิตาจันทินอกนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่คำจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะในเรื่องของการจัดกิจกรรมนักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้นะคะศูนย์กลางนะคะคือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ปีนี้มีการเปิดในเรื่องของชาติพันธุ์ที่มาเรียนด้วยมันก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของกิจกรรมวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่ เด็กๆที่ทำกิจกรรมต่างกันแต่พอเด็กเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เราทำคือเราก็จะสำรวจว่าเด็กมีความต้องการที่อยากจะเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นแนวร่วมที่ปฏิบัติร่วมกันมีอะไรบ้างอันนี้เราก็จะเช็คเด็กก่อนเพราะว่าเด็กอย่างม้งเขาก็จะพูดภาษาเมื่อภาษากลางอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเรียนรู้ก็คือพาเด็กกลุ่มเนี้ยเด็กทั้งหมดเนี่ยมาทำกิจกรรมแล้วเราก็มีโหวต โหวตก็คือรับเหมือนกันก็เขาเขียนนะคะเขียนแล้วก็เขียนได้ไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็ให้หย่อนกล่องเสร็จแล้วคุณครูก็ไปดูว่าเด็กที่มาเนี่ยเขาอยากต้องการอะไร ค่ะเด็กที่พวกเราได้นะคะการศูนย์กลางที่การเรียนรู้ก็คือว่าเด็กเนี่ยเด็กที่อยู่ม้งที่มาใหม่เขาอยากได้ในเรื่องของภาษาการพูดภาษากลางการเขียนภาษาไทยอันนี้ก็จะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งอีกคนเมืองก็คือเข้ามาปุ๊บเขาก็อยากในเรื่องของภาษาอังกฤษซึ่งเราก็มีครูภาษาอังกฤษอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ทีนี้คุณครูก็มาประชุมร่วมกันว่าเราจะทำยังไงในเรื่องกิจกรรมที่เด็กๆเขาต้องการอยากจะทำเราจะทำยังไงได้บ้างคุณครูก็เลยจัดกิจกรรมบูรณาการเด็กทั้งหมดเพราะว่าเขาย้ายมาในระดับไม่เป็น ระดับชั้นไม่เป็นชั้นเดียวกันค่ะก็มาจัดการเรียนบูรณาการในคาบของวันศุกร์ คาบในของวันศุกร์ตอนบ่ายก็จะมีทั้งเรื่องของภาษากลางภาษาอะไรที่แบบเราก็บูรณาการจัดเป็นกลุ่มแล้วก็จะมีเป็นค่ายเล็กๆค่ายเล็กๆเวียนฐานไปก็คือเป็นการสอดรับในเรื่องของความต้องการของเด็กว่าเด็กต้องการอะไรพอผ่านไปหนึ่งเทอมแล้วเด็กก็เริ่มเรียนพูดได้เรียนได้ภาษาอังกฤษเราก็ให้คุณครูที่เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษสอนตั้งแต่ A ถึง Z ถอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เด็กกลุ่มเนี้ยไม่ได้แบ่งว่าต้องเป็นป.1 ป.2 ป.3คือเขาคละกันเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันแบบ เด็กไม่ยังไม่มีข้อมูลพื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้กิจกรรมนี้ทำให้เด็กชอบที่จะจัดอยากให้คุณครูจัดกิจกรรมพอมาเรื่องคณิตศาสตร์เราไม่มีเราทำยังไง มันมีโรงเรียนข้างๆที่คุณครูเขาเก่งคณิตศาสตร์เราก็สอนลักษณะของออนไลน์แลกเปลี่ยนกันทำกิจกรรมเด็กกลุ่มนี้ทั้งหมดก็จะได้เรียนรู้กับคุณครูที่อยู่อีกโรงเรียนหนึ่งก็เป็นความต้องการของเด็กที่เด็กเขา request มาซึ่งในตัวของผอเองก็ปรับตามที่เด็กๆอยากจะเรียนแล้วก็ปรับในส่วนที่เด็กอยากจะได้ค่ะก็เลยทำให้เด็กเริ่มชอบในกิจกรรมที่เราทำเด็กก็พอเราวัดผลประเมินผลเราก็วัดจากในเรื่องของการเราก็จะมีแบบทดสอบ ให้เด็กได้ทำกิจกรรมผลการทดสอบคือเด็กก็มีพัฒนาการดีขึ้นแต่ไม่ได้พัฒนาการถึง10 1 ถึง 10อาจจะไม่ถึง10อาจจะเป็น2เป็น3แล้วแต่บุคคลซึ่งนักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่ไม่ได้เยอะอยู่แล้วก็เลยมีการวัดผลที่สามารถเช็คได้ในทุกๆคนอันนี้การจัดกิจกรรมของ โรงเรียนนะคะที่เป็นกิจกรรมให้เด็กๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
ท่านผอค่ะและในมุมที่อยากจะพัฒนาล่ะคะมีส่วนไหนไหมคะ
มุมที่อยากจะพัฒนา ของโรงเรียน ในส่วนของการพัฒนาเราอยากพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี
อื
เพราะว่าเหตุผลที่อยากพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าเด็กที่อยู่บนดอยเขาจะไม่ค่อยใช้ในเรื่องเขาจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี
ม
อุปกรณ์ในเรื่องของเทคโนโลยี ค่ะแต่ว่าถ้าเขาจะใช้ได้คือเขาต้องมาโรงเรียนเท่านั้นเพราะโรงเรียนจะมีอินเทอร์เน็ตในการใช้ทีนี้เวลาที่เราสั่งการบ้านไปมันมีอยู่เคสหนึ่งที่สั่งการบ้านคือเราให้นักเรียนทอดไข่ วิธีการทอดไข่ไข่ดาวมหัศจรรย์ของผมก็ให้นักเรียนอัดคลิปอัดอะไรแล้วก็ส่งมาแต่เด็กที่เขาอยู่ไกลเขาไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตในการที่จะมาอธิบายหรือสื่อสารเขาจะต้องกลับมาที่โรงเรียนหรือมาหน้าโรงเรียนเพื่อที่จะส่งคลิปที่เราให้ทำนะคะอัดมาให้เราดังนั้นการพัฒนาของเราคือเราก็อยากจะพัฒนาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้เด็กเราทางโรงเรียนก็พัฒนาเต็มที่ก็โดยที่ทำกิจกรรมให้เบ็ดเสร็จในคาบแต่ถ้าในเรื่องของการทำในเรื่องของสมรรถนะอย่างนี้มันก็ค่อนข้างยากสำหรับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลอะค่ะก็พัฒนาเท่าที่เราทำได้เนี่ยค่ะแต่เราอยากพัฒนาในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้โหเป็นมุมที่เหมือนกลับไปอยู่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนของท่านผอเลยนะคะก็จะส่วนมากจะเป็นน้องๆที่เป็นชาติพันธุ์แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมพัฒนาการในเรื่องของการสื่อสารนะคะโดยที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางในการอยากจะเรียนรู้เราก็ไม่ได้ว่าไปบังคับให้เขาต้องท่องภาษาต้องอะไรนะคะแต่ต้องไปตามความเรียนรู้โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะในส่วนของมุมมองกิจกรรมนะคะแล้วก็แน่นอนว่าชอบตรงที่ว่าแม้เราจะมีข้อจำกัดเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
แต่ท่านผอก็พยายามส่งเสริมให้เด็กได้ใช้เทคโนโลยีต่างอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาเรียนเนาะอันนี้ก็
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะขอ react ปรบมือให้กับท่านผอตัวแทนกลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่งเสริมความเป็น ประชาธิปไตยให้กับเด็กด้วยแล้วก็เด็กจะได้ยอมรับแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะว้าวนะคะไปกันต่อค่ะไปกันต่อในคนที่สวยหล่อและรวยมากในกลุ่มที่สองขอเชิญตัวแทนกลุ่มที่สองเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับ ผมณัฐพลมิตรอารีครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเสือ จากจังหวัดกาญจนบุรีครับ เสียงอาจจะเนินๆนิดนึงกาญจนบุรี
เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะคะท่านผอ
ครับ
คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะคะ
เป็นตัวแทนกลุ่มสองครับ
เป็นตัวแทนกลุ่ม2พร้อมนะคะมี react ปรบมือรอเลยนะคะคำถามมีอยู่ว่านะคะหากต้องออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมนะคะกับความแตกต่างของผู้เรียนนะคะโดยเราควรเตรียมความพร้อมเรื่องใดมากที่สุด นะคะถ้าเราจะออกแบบการเรียนรู้นะคะในความแตกต่างของผู้เรียนเราควรเตรียมเรื่องใดมากที่สุดค่ะขอเชิญท่านผอ.เลยค่ะ
ครับผม ในเรื่องของการ ออกแบบการเรียนรู้เฉพาะบุคคลใช่ไหมครับ ที่โรงเรียนก็
ออกแบบการเรียนรู้สำหรับ ความแตกต่างของผู้เรียนค่ะแล้วใช่ค่ะเฉพาะบุคคลค่ะ
ครับผม ความแตกต่างของผู้เรียนเนี่ยก็มีทุกสถานศึกษานะครับ ของผมเองยิ่งความแตกต่างของผู้เรียนเนี่ย มีการจัดเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เลยนะครับ ก็จะต้องเลือก นวัตกรรมที่ เหมาะสมกับผู้เรียนนะครับ โดยในชั้นระดับอนุบาลเนี่ย ก็จะใช้นวัตกรรมมอนเตสซอรี่นะครับ ในการจัดการเรียนการสอน ส่วนชั้นป.1 ถึงป.3 เนี่ยก็ ใช้นวัตกรรม 3R ที่ของ Starfish นะครับ เป็นสื่อช่วยในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับ ในชั้น ประถมนะครับ ส่วนมัธยมก็ จัดการเรียนสอนโดย ใช้นวัตกรรมของ Makerspace นะครับ Makerspace โดยใช้ STEAM Design Process ที่มี 5 ขั้นตอน นะครับ ในช่วยในเรื่องของการพัฒนาการคิดนะครับ ส่วนมัธยมเราก็มี 2 แผนก็คือ แผนวิทย์คณิตกับแผนศิลปอาชีพนะครับ ที่จะส่งเสริมผู้เรียนครับ จะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนแต่ละระดับชั้นเนี่ยเราก็มีนวัตกรรมที่แตกต่างกันออกไปเฉพาะบุคคล แล้วก็เฉพาะช่วงวัยของเขานะครับ ที่จะต้องเน้นให้เขาได้เรียนรู้ ตามช่วงวัยของเขา นะครับ
ค่ะโอ้โหนะคะก็เหมือนเป็น slave ของเราเลยนะคะใช้นวัตกรรมของเราไป2ตัวนะคะก็คือ ถ้าเราอยากจะจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคลแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ตัว Active Learning เนาะท่านผอ.ก็ยกมาตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆก็เรียน Montessori นะคะแล้วก็มีการส่งเสริมการอ่านด้วย 3R แล้วก็มีส่วนของ Makerspace ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเพื่อให้เด็กได้ทักษะแล้วก็ประสบการณ์จริงๆสุดยอดมากๆเลยค่ะโอ้โหนะคะเราไปถึงห้องสุดท้ายและท้ายสุดนะคะอาจจะรวยสุดสวยสุดเลยก็ได้นะคะขอเชิญตัวแทนจากห้องที่3ค่ะขอ react ปรบมือเป็นกำลังใจให้ห้องที่3ค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ React อ่ะเราเปิดโอกาสให้เพื่อนๆกด React ก่อนนะคะคำถามข้อที่3ค่ะ ในบทบาทของผู้อำนวยการนะคะ ท่านจะช่วยสนับสนุนครูให้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางให้ยั่งยืนยังไงนะคะ ในฐานะผอ.เนี่ยเราจะสนับสนุนให้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางให้ยั่งยืนยังไงค่ะ ขอเชิญท่านผอ.เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็คงจะต้องหลักเลยนะคะ ก็คือเบื้องต้นเลยในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เราต้องมีนโยบายที่แน่วแน่และชัดเจนนะคะ ว่าเรามีนโยบายให้โรงเรียนเนี่ยจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ผู้นำต้องชัดเจนมุ่งมั่นให้คนที่เกี่ยวข้องเห็นนะคะ มีธงชัดเจนก่อนนะคะ อาจจะ1ใน9 1ใน8 1ใน7ก็แล้วแต่เราประกาศไปเลยค่ะ ว่าเรามีธงเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่สองนะคะเราต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นวัยชราวัยกลางคนหรือว่าวัยน้องใหม่ที่บรรจุนะคะ เรามีภาระงานค่อนข้างมากในการทำหน้าที่จัดการศึกษาในโรงเรียน เพราะเราเป็นทั้งครูเป็นทั้งคนทำอาหาร เป็นทั้งหมอ เป็นทั้งพัฒนาการพัฒนากรในหมู่บ้าน เป็นทั้งนักซ่อมอาคารเรียน เป็นทั้งนักก่อสร้างมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนของครูเราเนี่ย องค์ความรู้ที่แท้จริงเนี่ยอาจจะยังค่อนข้างไม่แม่นยำเขามีความรู้ค่ะ แต่ว่ากระบวนการที่ชัดเจนเนี่ยอาจจะยังไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเราต้องหาแนวทางปฏิบัติร่วมกันค่ะ เป็นแนวทางที่มีรูปแบบที่ชัดเจน ไม่ใช่ปล่อยให้คนนี้ทำแบบหนึ่งคนนั้นทำแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นการหาแนวทางร่วมกัน อาจจะมีทางเลือกที่หลากหลายตามวัยของเด็กหรือตามวิชาหรือตามกลุ่มสาระหรือตามหลายๆมิตินะคะ ก็หรือว่าตามวัตถุดิบที่มีในชุมชนที่เอื้อที่เป็นสื่อหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้นำคงจะต้องมาพาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการที่เข้ามาช่วยครูหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าชุมชนแหล่งเรียนรู้เนี่ยเข้ามาช่วยกันหารูปแบบในการพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่ชัดเจนนะคะ และในสิ่งที่สามอันนี้น่าจะจำเป็นอย่างมากค่ะ เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรามีนโยบายมากมาย แต่ไม่ค่อยได้มีสื่อให้นักเรียนได้ฝึกเน้นย้ำซ้ำทวนค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นแผนระยะยาวระยะกลางหรือระยะสั้นระยะประจำปีก็ตาม ให้มีเห็นเป็นรูปธรรมค่ะ ในเรื่องของสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่มาตรฐาน เราต้องการให้เด็กได้จับได้ปฏิบัติได้ทดลอง แต่เราเป็นผู้นำสิ่งนี้น่าจะคงจะต้องเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไม่อยากจะบอกว่าให้ไปจัดเลี้ยงน้ำชาทอดผ้าป่า หรือว่าไป ขอแต่อยากให้อยู่ในแผนของเราเป็นเบื้องต้นช่วยเหลือตัวเองก่อน แล้วเราก็สร้างศักยภาพตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุนเรานะคะ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คืออยากให้คุณครูเนี่ย ได้วัดและประเมินจริงจัง อย่าวัดโดยมโนคติว่าเด็ก อะไรนะคะ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและผลที่เกิดนักเรียนมี สิ่งนั้นเพิ่มขึ้น สิ่งนี้เพิ่มขึ้นร้อยละจริงไหมก็ไม่รู้ ถ้าไม่เน้นกระบวนการกลุ่ม ไม่เน้นทักษะการทำงาน ไม่เน้นทักษะผลงานที่แท้จริง มันก็เป็นนามธรรมค่ะ เพราะฉะนั้นวัดและประเมินผลก็ยังสำคัญ และท้ายที่สุดนะคะ ถ้ารูปแบบมันจะชัดเจนและยั่งยืนก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการสร้างรูปแบบในเชิงวิชาการให้รุ่นน้อง ให้รุ่น ให้เพื่อน ให้พี่ให้น้อง เรามาช่วยกันดูมา PLC มาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำมันได้ผลจริง และเมื่อนำไปทำซ้ำๆแล้วเกิดมาตรฐานจริงๆ ไม่ได้หลอกตัวเองอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ว้าวขอเสียงปรบมือดังๆโอ้โหถ้ายังมีเสียงนี้จะเปิด sound ให้เลยนะคะสุดยอดมากเลยค่ะพยายามถอดความคิดเห็นของท่านผอ.นะคะใน5กระบวนการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับเด็กที่จะสร้างนะคะการจัดการเรียนรู้ให้เด็กเป็นศูนย์กลางต้องเริ่มจากเป้าหมายที่ชัดก่อนเราต้องมีธงเดียวกันนะคะเป้าหมายต้องชัดก่อนนะคะแล้วก็จะต้องมีแนวทางปฏิบัติที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะของไม่ว่าจะคุณครูหลายเจนก็ตามเราก็จะต้องหา แนวทางในการปฏิบัติร่วมกันนะอยู่ตรงกลางร่วมกันตามบริบทของเราแล้วก็ ใน process ที่3เนี่ยก็จะต้องมีสื่อที่เป็นรูปธรรมมีการวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะนี้ชอบมากเลยนะคะแล้วก็ step ต่อไปก็จะมีการวัดผลประเมินผลแบบจริงจังเนาะไม่เป็นมโนศาสตร์ใช่ไหมคะท่านผอ.ก็วัดผลประเมินผลเด็กรายบุคคลนะคะแล้วก็วัดผลจริงๆในส่วนของทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพนะคะไม่มโนแล้วก็สุดท้ายแล้วชอบมากค่ะก็เอาผลพวงทั้งหมดมาร่วมกัน PLC มา reflect นะคะแล้วก็ถ่ายทอดและพัฒนาต่ออันนี้คิดว่าหลายๆท่านน่าจะได้ process นะคะความยั่งยืนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะเป็นศูนย์กลางอย่างแน่นอนนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะถ้ามีเวลาต่อนี่อยากจะพูดไปแบบยาวๆเลยนะคะขอบคุณตัวแทนนะคะทั้ง3ห้องมากๆเลยนะคะขอกด React อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอกด react หัวใจให้เพื่อนๆผอที่เป็นตัวแทนแล้วก็ให้กับท่านผอที่เป็นฟาประจำห้องด้วยนะคะวันนี้ทำหน้าที่ได้อย่างสนุกสนานแล้วก็พยายามนะคะสร้างบรรยากาศให้ทุกคนพูดหน่อยเธอเหงานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่ารักขึ้นในทุกๆวีคเลยนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายแล้วค่ะก็กิจกรรมนี้ก็เป็นวีคที่4แล้วนะคะเราจะเรียนรู้แบบออนไลน์อีกวีคหนึ่งนะคะก็คือวีคที่5นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะวีคที่5เราก็จะได้เห็นในส่วนของแผนการทำงานนะคะก็มีเหมือนที่ท่านผอ.กลุ่มที่3นะคะบอกว่าเราจะต้องมีธงเดี๋ยวเรามารู้ว่าธงในแต่ละท่านเนี่ยในการพัฒนาโรงเรียนต่อเป็นยังไงในวีคที่5นะคะอย่าลืมนะคะวันอาทิตย์เรามีนัดกับโค้ชเฟิร์นโค้ชเคสนะคะส่งการบ้านหรือส่งก่อนก็ได้นะคะแล้วเพราะว่าในสัปดาห์นี้เราเจอกันเร็วหน่อยนะคะโอเคค่ะใครมีคำถามอะไรไหมคะ อยากจะคุยกับโค้ชไหมโค้ชก็คุยคนเดียวมาเยอะแล้วมีคำถามมีอะไรอีกไหมคะ เราก็จะเรียนรู้ร่วมกันวีคที่5แล้วก็ความที่วีคที่6เนี่ยก็จะมีความพิเศษหน่อยหนึ่งจะเป็นการจัดเวิร์กช็อปเดี๋ยวเราก็จะประชาสัมพันธ์เข้าไปในกลุ่มนะคะก็จะมีในส่วนของ การเตรียมตัวด้วยนะคะโอเคค่ะคิดว่ายังไม่มีคำถามถ้ามีคำถามให้ถามได้ในช่อง ไลน์ได้นะคะโค้ชเฟิร์น24 ชั่วโมงไหมไม่รู้นะคะก็หวังว่าถ้ามีติดขัดตรงไหนก็สามารถ ทักโค้ชเฟิร์นได้กับโค้ชเคสได้นะคะที่จะช่วย support ทุกๆท่านให้ไปถึงฝั่งนะคะในส่วนของการเรียนโปรแกรมนี้เอาละค่ะ เมื่อกี้บอกให้จัดทรงเรียบร้อยแล้วจัดอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพนะคะ ความทรงจำใน week ที่4นะคะท่านผอ.ยิ้มหวานมาเลยนะคะท่านผอ.จำนาน เรายิ้มให้การผ่านจอนะคะโอ้โหบางท่านกำลังเดินทางปลอดภัยนะคะยิ้มหวานไว้ก่อนเดี๋ยวขอแคปภาพก่อนนะคะเห็นความทุ่มเทในการ เรียนรู้พร้อมกันมากค่ะเชิญน้องๆให้สัญญาณหน่อยค่ะจะได้ยิ้มสวยนะคะ
ค่ะขออนุญาตให้สัญญาณเสียงนะคะในการบันทึกภาพนะคะ หนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะใครที่กำลังเดินทางขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ